ในตอนก่อนหน้าเนี่ยเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่า อุปสรรคของการสื่อสาร ของผู้บังคับบัญชาของคนที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการที่มีกับลูกน้อง ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างแรงจูงใจไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้พนักงานแสดงความคิดเห็นและปฏิบัติงานอะไรออกมาที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรมากนักเนี่ย มันเป็นเพราะเหตุผลอยู่หลายเรื่องซึ่ง นั่นเองท่านก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งว่าเวลาจะสื่อสารกับลูกน้องกับผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดเนี่ย จำเป็นจะต้องคำนึงถึงปัญหาอุปสรรคในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใน episode นี้ก็จะมาว่ากันต่อว่า และจะมีเทคนิคในการสื่อสารอย่างไรเพื่อให้สื่อสารกับพนักงานได้อย่างมีพลังนะครับ ก็จะมีคำแนะนำอยู่ประมาณสักแปดอย่างนะครับลองฟังดูนะครับ เรื่องแรกครับ พยายามตั้งคำถาม เพื่อให้รู้ว่าพนักงานต้องการอะไรพนักงานคิดอะไรอยู่จริงๆโดยเฉพาะพนักงานมีไอเดียหรือลูกน้องของท่านเนี่ย มีแนวทางที่จะดำเนินการ ในเรื่องหนึ่งๆในงานที่เขารับผิดชอบนั้นอย่างไรบ้างนะครับ การตั้งคำถามเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ท่านจะได้ยินอยู่เสมอว่า ทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งของคนที่เป็นหัวหน้างานคือทักษะการโค้ชครับ ทักษะการโค้ชเนี่ยหมายถึง ความสามารถในการที่จะตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นคิด เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยได้คิดอ่านว่าเออในสถานการณ์ปัญหานั้นๆในเรื่องหนึ่งหนึ่งใดที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาเนี่ย เขาจะลงมือจัดการยังไงเขามีทางเลือกยังไงเป้าหมายอย่างไรเขาคิดว่า มี alternative หรือมี choice ที่จะ ให้ทำยังไงบ้างแต่ละทางมีข้อดีข้อเสียอย่างไงแล้วเขาจะตัดสินใจลงมือทำในช่องทางแบบไหนนะครับมันก็มีโมเดลของการโค้ชที่เรียกว่า Goal Model อยู่เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ การตั้งคำถามมันก็มีข้อดีเนาะมันก็จะทำให้พนักงานได้คิด แน่นอนครับพนักงานบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรมากนักแต่ ความคิดเนี่ยมันจะ ช่วยให้คนเราเนี่ยได้มองเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ มากขึ้นถี่ถ้วนมากขึ้นกว้างขวางมากขึ้น ลำพังแล้วเนี่ยผมไม่ปฏิเสธนะว่า พนักงานบางคนอาจจะ ไม่มีความสามารถในการคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ซับซ้อนหรือสามารถ มองหาทางออกหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหา ในหน้างานที่เขารับผิดชอบได้อย่างรอบคอบรัดกุม มันก็ต้องอาศัย การฝึกฝนครับ ท่านเองเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทหน้าที่กับการที่จะพัฒนาลูกน้อง ท่านก็ต้อง สอนไปแนะไปโค้ชไปสอนไปแนะไปโค้ชไปแบบเนี้ย ในที่สุดเนี่ย พนักงานนั่นแหละก็จะเติบโตงอกงามทางความคิดและรับรองได้เลยครับว่าเมื่อนั้นเนี่ย เขาจะ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและตอบสนองท่านเป็นกำลังสำคัญได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เรื่องที่สองครับ ก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยให้คิดให้ดี คือคิดก่อนพูด โบราณก็ว่าไว้แบบนั้นว่า ตอนที่ความคิดมันอยู่ในหัวเราเนี่ยเราเป็นนายมันนะ แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราเอ่ยปากสิ่งที่เราคิดออกไปเป็นคำพูดเนี่ยคำพูดมันเป็นนายเรา ดังนั้น ก่อนที่จะพูดเรื่องใดเนี่ย ท่านต้องคิดให้ดี และตระหนักอยู่เสมอว่า เราเป็นผู้บังคับบัญชาเราเป็นเจ้านายคนเนี่ยนะฮะ คำพูดเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะ ดังนั้นจะพูดเรื่องใดเนี่ยอย่าฟุ้ง อย่าเลื่อนลอยไม่มีหลักการ เวลาพูดเนี่ย จะต้องกระชับกระต้องตรงประเด็น จำว่าหัวหน้างานพูดว่าอย่างไรและเป็นอย่างไร คำพูดที่หลุดออกไปจากปากเนี่ย มันสนองเราได้นะ เราจะเห็นว่า นักการเมืองบางคนก็ดีแต่โม้ดีแต่ฝอยพูดออกไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ มีสาระอะไรมากนักประชาชนก็จำครับ จำว่าคนคนนี้ ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรจากวาทกรรมหรือคำพูดที่เขาพูดออกมาแต่อย่างใดยกตัวอย่างให้เห็นลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะถ้าท่านต้องการที่จะพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ท่านก็ต้องศึกษา ข้อมูล ให้มันถูกต้องแม่นยำ เพื่อจะทำให้สื่อสารออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เรื่องถัดมาครับ เป็นหัวหน้าต้องรู้จักฟังสักนิดหนึ่งนะครับ การฟังเนี่ย เป็นวิธีการเรียนรู้อันหนึ่งที่ดีนะฮะ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยควรจะต้องฟังบ้าง ฟังว่าลูกน้อง คิดอะไรอยู่ สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันแสดงความคิดได้ถูกต้องไหมครับ โดยเฉพาะเวลาที่ลูกน้องแสดงความคิดเห็นเนี่ย ท่านไม่ควรที่จะไปพูดแทรก หรือเตรียมอยู่แล้วว่า จะโต้ตอบสิ่งใดไป พอลูกน้องไม่เก่งพอลูกน้องไม่มีฝีมือมัวแต่คิดอยู่อย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยได้รับฟังความคิดเห็นของลูกน้อง บ่อยครั้งไปนะครับที่คนเป็นหัวหน้าเนี่ยจะทำแบบนี้เพราะคิดว่าลูกน้องคงไม่ค่อยรู้เรื่องคงไม่ค่อย มีความสามารถที่จะตอบสนองกับท่านได้มากนักแน่นอนครับเขาเป็นลูกน้องของเราแปลว่าเขามีประสบการณ์เขายังไม่มีความสามารถ มากเท่ากับเรา คือถ้ามีเท่ากับเรามันต้องเป็นเราถูกต้องไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่ท่าน ทำงานกับลูกน้องเนี่ยต้องเปิดหูล้างหูแล้วฟังลูกน้องสักนิดหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้ท่านพลาดประเด็นสำคัญสำคัญอย่าลืมนะว่าคนที่อยู่หน้างานเนี่ยคือคนที่รู้ปัญหาดีที่สุดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการฟังอย่างตั้งใจ ก็จะช่วยให้ท่านได้รับข้อมูลสารสนเทศกว้างขวางมากขึ้น ได้รู้จักลูกน้องมากขึ้น และที่สำคัญครับ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ท่านให้เกียรติกับลูกน้องจริงๆ และนี่คือเรื่องสำคัญของการทำงานร่วมกันระหว่างท่านกับลูกน้องนะครับ เรื่องถัดไปครับ ใช้น้ำเสียงที่เหมาะสมสุภาพและเรียบร้อยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง หรือไม่ทำเลยจะดีมากเลยคือน้ำเสียงที่แบบประชดประชัน น้ำเสียงที่กระแนะกระแหน น้ำเสียงที่ ดูเสียดแทงทิ่มตำลูกน้องอ่ะ เพราะ การ เลือกใช้น้ำเสียงแบบนั้นน่ะมันจะทำให้ท่าน ดูแล้วไม่เป็นที่น่าเคารพ ดูแล้วไม่เป็นผู้ใหญ่ ในสายตาของลูกน้อง คือคนที่ได้รับฟังหรือได้ยินน้ำเสียงที่มันดูกระแนะกระแหนดูมันเสียดแทงทิ่มตำเนี่ย คนเรามันรู้ได้ฮะ มันเป็นเซนส์ปกติของมนุษย์นะ นอกจากคนนั้นจะไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะนะครับ อย่าลืมเช่นเดียวกันครับว่า สารที่ เราสื่อออกไปเนี่ย มันมีตัวเนื้อสารอยู่ส่วนหนึ่งครับ แต่มันมีน้ำเสียงและมันมีภาษากาย อยู่อีกส่วนหนึ่งประกอบกันนะครับ น้ำเสียงเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพูดให้มันซอฟต์ พูดให้มันมีท่วงทีที่ชัดเจนมากกว่าที่จะใช้เสียงดังเสียงกระด้างซึ่งอาจจะทำให้เกิดการต่อต้านหรือความรู้สึกไม่สบายใจของคนที่เป็นพนักงานได้นะครับ ถัดมาครับภาษากายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านต้องใช้และระมัดระวังให้ดี เวลาที่ ท่านยืนพูดกับลูกน้องเนี่ย พยายามยืนให้มันดูโดดเด่น วางท่าทางให้เหมาะสมแต่ไม่ใช่ แสดงภาษากายออกมาในลักษณะที่ก้าวร้าวดูหมิ่นดูแคลนใครนะครับและอย่าลืมด้วย สบตาคนที่เขาพูดกับเราเป็นระยะระยะ พยักหน้าแสดงภาษากายที่แสดงความเห็นพ้อง หรือสอบถามคำถาม โดยแสดงกิริยาที่เรียบร้อยในประเด็นเรื่องใดที่ไม่เห็นพ้องหรือมีคำถามที่สงสัย ก็จะช่วยให้เรามีความน่าเชื่อถือในการสื่อสารพูดคุยกับลูกน้องได้มากเสียยิ่งกว่าคำพูดด้วยซ้ำไปนะครับ เรื่องต่อไปครับ พยายามหลีกเลี่ยง คำที่มันฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะคำฟุ่มเฟือยเวลาที่คิดไม่ออกเช่นคำว่าเออเช่นคำว่าอ่าเงี้ยนะครับ บ่อยครั้งไปที่เราเผลอ เผลอบ่อยครั้งจนกระทั่งติดปากกลายเป็นความเคยชินมันก็จะติดปากเราไปแบบนั้นน่ะโดยที่เราไม่รู้และถ้าไม่มีใครสักคนมาบอกเนี่ย มันก็จะกลายเป็น บุคลิกที่มันไม่ค่อยเรียบร้อยติดตัว หมายถึงบุคลิกโดยการพูดการจาน้ำเสียงนะครับมันไม่ได้หมายถึงกิริยาท่าทางอย่างเดียวนะบุคลิกของคนเนี่ย และ ในหลายๆครั้ง ไอ้คำติดปากเอออาแบบเนี้ย มันทำให้ การสื่อสารไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ปกติแล้วเนี่ยคำพูดติดปากแบบเนี้ย มันจะเกิดขึ้นตอนที่เรานึกอะไรไม่ออกในช่วงเวลานั้นนะฮะ เช่นเรานึกไม่ออกว่าคำต่อไปจะพูดอะไรเนี่ย เราจะหลุดปากพูดคำว่าเออหรืออาออกมา เรียกว่าจะโดยทันทีเลยนะ แต่สำหรับบางคนที่เขาฝึกฝนมาเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นนะ ลองจับปฏิกิริยาแบบนี้ของท่านดูนะครับ และแนะนำให้ลองหยุดคิดสักนิดนึงนะครับ จะใช้เวลา เป็นความเงียบสักนิดนึงก็แล้วกัน คนเขา รอฟังเขาจะสนใจฟังกับเราแหละ แต่ว่าพอได้ยินคำว่าเออคำว่าอาออกไปเนี่ย บางทีคนก็ไม่อยากที่จะฟัง หรือจะคิดว่า เราไม่รู้จักที่จะระมัดระวังคำพูด โดยเฉพาะถ้าเราต้องไปพูดเรื่องแบบนี้กับผู้ใหญ่นะครับ บางทีผู้ใหญ่ท่านอาจจะหงุดหงิดหรือไม่สบายใจกับคำพูดแบบนี้ออกมาได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ พยายามระมัดระวังคำพูดที่เป็น jargon หรือว่าเป็น technical term ที่ เรารู้อยู่คนเดียวและชาวบ้านเขาไม่รู้ด้วยเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าการสื่อสารที่ดีคือการสื่อสารที่คนอื่นเขา ฟังแล้วเขาเข้าใจได้ เข้าใจตามเลย สามารถที่จะไปปฏิบัติ อะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งตามไปได้เลยนะครับ ดังนั้นจึงต้องเลือกสารที่จะสื่อเนี่ย ข้อความหรือถ้อยความใดที่มันกระชับชัดเจน และมันเข้าใจได้โดยง่าย โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความรู้ไม่มีความสันทัดในเรื่องนั้นๆนะครับ อย่าคิดว่าการใช้คำพูดที่เป็นเทคนิคเยอะๆ คำพูดที่เป็นภาษาวิชาการเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้ท่านดูดีในสายตาคนอื่นนะ ชาวบ้านเขาอาจจะฟังดูว่า อืม คนนี้ดูเก่งนะ แต่ว่าคงจะเก่งแต่เรื่องวิชาการ แต่ไปปฏิบัติลำบาก หลายคนก็คิดแบบนั้นนะ ดังนั้น ระมัดระวังเรื่องการพูดให้ดีครับ โดยเฉพาะถ้าจะต้องไปสื่อสารกับใครที่เขาไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้มาก่อน แต่ที่ต่างไปเลยก็ได้นะครับว่า ถ้าจะต้องสื่อสารกับใครเนี่ย พยายามคุย พยายามอธิบายให้ง่ายเข้าไว้ โดยคิดว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องนั้น แม้เขาจะรู้เรื่องนั้นมาก็ตามแต่ ท่านเชื่อไหมครับว่า ทำแบบเนี้ย ท่านจะได้รับคำชื่นชมว่าท่านพูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ซึ่งนั่นน่ะเป็นสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นมากกว่า ไม่ใช่ว่าจะไปอวดเก่งอวดภูมิ โดยพูดเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเนี่ย คนจะติฉินนินทาได้นะ ต่อไปฮะ เวลาที่ทำงานกับใครสื่อสารพูดคุยกับใครเนี่ย มันคงเป็นไปได้น้อยมากเลยครับ ที่คนทุกคนเนี่ย จะเห็นคล้อยตามกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้เราจะเป็น ผู้จัดการแม้ว่าเราจะเป็นหัวหน้างาน แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า คนทุกคนเนี่ย เขาจะต้องเห็นคล้อยตามเพราะหน้าที่การงานเพราะตำแหน่งของเราหรอกนะครับ สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือถ้าคนบางคนเขาไม่เห็นด้วยมันก็เป็นความเห็นต่างถ้าเขาแสดงออกมา แปลว่าท่านต้องเตรียมพร้อมกับการตอบคำถามเรื่องต่างๆแบบนี้นะครับ พยายามรับมือสถานการณ์แบบนี้โดยไม่โต้เถียง แต่พยายามทำความเข้าใจมุมมองความคิดที่เขานำเสนอมาความแตกต่างถ้าท่านไม่เข้าใจสิ่งที่เขานำเสนอมาท่านก็สอบถามเข้าไป อย่าคิดเอาเองว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้เขาตั้งคำถามขึ้นมาแบบนี้มันคงยียวนกวนประสาทอย่าไปคิดแบบนี้นะครับ เพราะในข้อเท็จจริง เขาก็อาจจะสงสัยจริงๆก็ได้ แต่ถ้า เขาจะ เหวี่ยงวีนกับเราหรือมีประเด็น มีปัญหาอะไรที่อยากจะกระทบกระเทียบกับเราเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องเรียนรู้จากวิธีการที่จะรับมือกับสถานการณ์การสื่อสารแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องสุดท้ายครับพยายามเปิดรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆครับ ความคิดเห็นใหม่ๆของลูกน้องบ่อยครั้งเนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงงานได้ แต่ถ้าท่านไม่เปิดรับฟังความคิดเห็นของลูกน้อง คิดแต่จะจัดการคิดแต่จะพูดคุยด้วยตนเองฝ่ายเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นการปิดกั้นความคิดของลูกน้องไปโดยปริยาย และบ่อยครั้งเข้าเนี่ยงานก็จะเข้ากับท่านนี่แหละ คือเวลาที่มีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเวลาที่เกิดสถานการณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้ามาลูกน้องก็จะรอฟังท่านพูดรอฟังท่านบอกอย่างเดียว เพราะเขาจะเริ่มรับรู้แล้วว่าท่านก็ไม่ได้ต้องตั้งใจที่จะฟังใคร ท่านก็ไม่ได้สนใจที่จะฟังเขา งานมันก็จะเข้าเรานี่แหละครับ ที่เราจะต้องจัดการกับเรื่องต่างๆหนักขึ้นไม่ได้บอกว่า ท่านจะต้องโยนกลับไปให้ลูกน้องจัดการนะครับแต่บางทีการฟังความคิดเห็นของลูกน้องอาจจะได้มุมมองอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆและที่สำคัญครับคนที่จะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆนี่คือตัวลูกน้องของท่านเองนั่นแหละดังนั้น ถ้าเขาได้มีโอกาสพูดคุยอธิบาย วิธีคิดมุมมองของเขาที่มีกับการจัดการกับปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วเราใช้วิธีการสอนเนี่ยใช้วิธีการโค้ชสอนไปโค้ชไปอย่างที่ว่าไปในตอนต้นเนี่ย มันจะได้ผลดีกว่าไหมอันนี้ฝากให้ลองคิดดูนะครับ แปดเทคนิค ของการสื่อสาร ที่จะทำให้ท่านสื่อสารพูดคุยกับลูกน้องอย่างมีพลังครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Leader Mentor Podcast อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ